อวสานนายหน้าคู่ร้านค้าฟังดีๆค่ะ คลิปนี้แป้งบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครเคยติดตามไลฟ์แป้งนะ อีก 1-3 เดือนข้างหน้าคุณปรับตัวตามนี้คุณรอดแน่นอน ร้านค้าคู่นายหน้าคืออะไร ก่อนหน้านี้ร้านค้าคู่นายหน้าจะสามารถที่ขายสินค้าตัวเองนะคะไลฟ์สดสินค้าตัวเองคู่กับสินค้าคนอื่นรวมกันได้500ตะกร้าแบบนี้ ก็จะได้ทั้งขายของแล้วก็ทำนายหน้า ทีนี้ปัจจุบันนะคะแป้งจะอธิบายทีละส่วน ถ้าเราทำนายหน้าคู่กับไลฟ์สดนะคะเขามีการปรับเปลี่ยนก็คือ ถ้าในร้านคุณนะคะ มีสินค้ากี่ชิ้น คุณจะปักสินค้าคนอื่นในไลฟ์นะได้แค่ 20% เช่น ถ้าร้านค้าคุณมีสินค้า 100 ชิ้น คุณจะปักสินค้าคนอื่นมาได้แค่ 20 ชิ้น ก็คือลดปริมาณการปักตะกร้าสินค้าคนอื่นลงนั่นเอง อันนี้ข้อแรก ข้อ 2 ถ้าคุณอยากทำช่องนายหน้ากับร้านค้าคู่กัน แล้วคุณเป็นสายวิดีโอยังทำได้เหมือนเดิม ค่าคอมมิชชั่นไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร ข้อ 3 ถ้าคุณทำร้านค้าคู่กับสายปักลิงก์ สายปักลิงก์คืออะไร แป้งเคยแชร์วิธีทำลิงก์ไปแล้วทุกคนไปกดดูได้เลย สายปักลิงก์ก็คือการที่คุณแชร์ลิงก์ไปตามที่ต่างๆ ตอนนี้นะคะเขามีการปรับเปลี่ยนกฎก็คือเพิ่งประกาศตะกี้ ถ้าคุณเข้าโปรแกรมโค้ดคุ้มและส่งฟรี ซึ่งเขาไปเปลี่ยนชื่อมาเพื่อความเลิศ Prime Seller นะจ๊ะ ถ้าเข้านะคะ แล้วเราเอาลิงก์สินค้าตัวเอง ร้านตัวเองนะที่ตัวเองขายนะ ไม่ใช่นายหน้านะ ไปโปรโมทแล้วขายได้ คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่น 5% แต่ถ้าลูกค้าคลิกลิงก์สินค้าคุณ แต่ไม่ได้ซื้อของร้านคุณไปซื้อของร้านอื่น คุณจะไม่ได้อะไรเลย แต่ถ้าคุณไม่ได้เข้าน้อง Prime Seller คุณจะได้ค่าคอมมิชชั่นกลับมา 4% คำถามก็คือควรเข้าหรือไม่ควรเข้า โดยปกติร้านค้าแป้งจะแนะนำให้เข้าอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของบ้านดำหรือบ้านส้ม เพราะว่ามันช่วยดันยอดได้จริงๆ แล้วมันก็ถ้าเราไม่เข้ามันลดการมองเห็นค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ดังนั้นแนวทางนะคะ ในอนาคตนะสำหรับใครที่ทำนายหน้าคู่ร้านค้าอยู่นะคะ ซึ่งแป้งเองก็ทำอยู่เหมือนกันนะคะ ฝั่งไลฟ์สดเนี่ย แป้งแนะนำให้ทำแบบนี้ค่ะ 1นะคะ คือให้คุณนะคะทำช่องแยกกันแป้งแปะทิปไว้ให้ตามนี้เลย เพราะว่าตอนนี้นะคะ ฝั่งร้านค้าเขาต้องการดันเป็นร้านค้าคู่ปักลิงก์โอเคนะ ส่วนฝั่งของวิดีโอและฝั่งของไลฟ์สดนะคะ เขาต้องการให้ทำเป็นแบบสำหรับนายหน้าโดยเฉพาะ คุณเริ่มจากวิดีโอก่อน แล้วคุณไปย้อนดูคลิปก็ได้น่าจะก่อนหน้านี้ไม่นาน มันจะมีคลิปที่อธิบายโมเดลการทำวิดีโอแบบง่ายๆ ไม่ออกหน้าทำตามได้ คุณไปลองดูมันเริ่มต้นได้เลยจริงๆ ส่วนสำหรับใครนะคะที่สนใจเรื่องคอร์สนี้คือเดี๋ยวแป้งกำลังพยายามรวบรวมอยู่นะ เพราะว่ามันมีการปรับเปลี่ยนเยอะสำหรับนักเรียนที่สมัครไว้แล้วรออัปเดตกันนิดนึง ใครที่ดูคลิปนี้กด save ไว้เลยแล้วรอดูนะคะ 1-3 เดือนข้างหน้าอย่างที่แป้งพูดปรับตัวตามนี้รอดแน่นอน